สวัสดีค่ะ นุช saladcreator ค่ะ วันนี้นุชจะมาแชร์วิธีทำแซนด์วิชแร็พค่ะ ก่อนที่จะไปดูวิธีทำ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ เสร็จแล้วเราไปดูวิธีทำกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเตรียมวัตถุดิบนะคะ ที่เป็นไส้ของแซนด์วิชแร็พ อันนี้คือเป็นหอมหัวใหญ่ เราจะสไลด์บางๆค่ะ หอมหัวใหญ่ช่วยทำให้ไม่เลี่ยนนะคะ และนี่ก็เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ เป็นผลไม้ตามฤดูกาลเนาะ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็แครอทค่ะ แครอทก็จะสไลด์เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้มันห่อได้ง่ายค่ะ และนุชใช้อกไก่ย่างรสเผ็ดนะคะ วันนี้นุชจะหั่นเป็นเต๋าเล็กๆ เพราะว่าเวลาหั่นเป็นเต๋าเนี่ยมันจะห่อได้ง่ายแล้วก็ใส่ได้เยอะนะคะ หนึ่งอกค่ะทั้งหมด อ่า เตรียมห่อเลยค่ะ ใช้กระดาษห่อเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็แผ่นแป้งแรป อันนี้เป็นแป้งตอร์ติญญานะคะ ใส่วัตถุดิบที่เราเตรียมลงไปค่ะ อย่างแรกคือแครอทค่ะ ทำเป็นแนวยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ อย่าใส่เยอะเกินไปเพราะมันจะฉุนนะคะ อันนี้เป็นถั่วเลนทิลต้มสุกค่ะ ที่นุชต้มไว้ในตู้เย็นค่ะ ถั่วเลนทิลเป็นถั่วที่มีโปรตีนสูงมากนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เราจะวางเป็นแนวยาวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไก่ค่ะ ไก่ก็นุชใส่ครึ่งอกเลยนะคะ และนี่เป็นน้ำสลัดฮันนี่มัสตาร์ดค่ะ น้ำสลัดอะไรก็ได้ที่เป็นลักษณะของเนื้อครีมนะคะ ตบท้ายด้วยผักใบเขียวนะคะ นุชใช้ผัก Green Oak แล้วก็ Red Coral ค่ะ ใส่ผักเยอะเลยนะคะ รวมทั้งหมด หก ใบได้ค่ะ เพราะว่าเวลาเราม้วนเนี่ย ผักจะถูกบีบอัดให้เล็กลงนะคะ ค่อยๆกดแป้งนะคะ เดี๋ยวแป้งขาดนะ ถ้ากดแรงเกินไปค่ะ แล้วก็ดึงกระดาษขึ้นมาค่ะ ดึงกระดาษขึ้นมา และทีนี้กดแรงได้เลย เพราะว่าเรามีกระดาษรองและแป้งมันไม่ขาดละ กดอัดลงไปค่ะ ให้มันเป็นทรงกระบอกนะคะ ที่แน่นๆ เพราะว่าเวลาหั่นออกมาแล้วมันจะสวยนะคะ แล้วก็ม้วนไปเลยค่ะ จากนั้นก็พับปลายเหมือนพับ เอ่อ เหมือนโรตีค่ะ เราไม่ต้องใช้เทปใสเลยนะคะ คือเราจับพับแล้วก็ยัดลงไปแบบนี้เลยค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ จับยัดลงไปเลย มันก็จะอยู่นะคะ ไม่ได้คลายตัวออกมา หั่นใช้มีดธรรมดา มีดในครัวเลยค่ะ ไม่ใช่มีดหั่นขนมปังนะคะ ที่นุชใช้ แต่มีดต้องคมนะ ก็ค่อยๆเฉือนค่ะ เฉือนลงไปนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตัดกัน อือหือ สวยมากเลยนะคะ เห็น เห็นทุกๆอย่างที่เราใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ดูน่ากินมากๆนะคะ เห็นไหม ลองทำดูนะคะ แล้วยังไงมาพูดคุยกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะ นุชลืมใส่น้ำสลัดลงไปก็เลย หั่นเสร็จก็เลยเอามาหยอดข้างบนแบบนี้ ก็โอเคได้อยู่นะ